สบายดีพี่น้อง กับสบายดีสุขุสุคน สบายดียามเช้าพี่น้อง พากันเลาะครัวอันหอย
ขัวเห็ด
ครัวเห็ดก็ได้ ส่ำขัวหอยเว้ย ก็เลยว่าขัวหอยซะ
ไปฮอบโคกค่ะ มันบ่ขัวเห็ดอยู่ในนี้
แม่น ย่างก็สิเป็นลม
โอ้ย เจ็บบ่ลำขานี่
เจ็บไปลำขาขนาดผู้ย่างได้นะ ผู้อันนั้นเคยย่างได้ฮะ แม่ต้าผู้บ่ค่อยได้ย่างนี่นะ โอ้ย บ่อยากคิดสภาพ <laughs> กล้ามขาจนเป็นหมัดเลย <laughs> ปวดแฮง
เจ็บเบิดลำขา
กล้ามขาจนปั่นๆกันเลยนะ
ขึ้นไปกระดอสิมี ไปบ่ผู้จังกับบ่ผู้จัง
มันน่ะเอื้อยยังชวนไปต่ออยู่ โอ้ย บ่ไหวแล้วอ่ะ ไปต่อนี่ นั่นน่ะ ดอกเห็ดไปแล้ว ไปคันไถนา ออกในคันไถนาเห็ดกะ บ่สิออก อ๋อ น่ะ สิบ่ให้ว่าขัวหอย
โอ้ ขัวกับขัว มีแต่เขี่ยกับเขี่ย
ทั้งขัวทั้งเขี่ยทั้งขวัด
จักหน้อยนี่ก็แขนสิงอบ่ได้
<laughs> จักหน่อยแขนสิย่อบ่ได้ว่าซั่น เพิ่นย่านแขนเพิ่นพิษโบก <laughs> ปานนั้นยังบ่ได้พวกแกงได้เนี่ยนะพี่น้องเอ้ย ของแม่ต้าน่ะบุงแน่บ่ เอาต่างหากข้างขี้ เอาต่างเห็ดก่อนถัง เห็ดพอหนังใส่กัน ยังบ่ทันพอแกงพี่น้อง อีกจักหน่อย อีกจักหน่อย <laughs> มาไฮ่ใหม่พี่น้อง ไฮ่ใหม่ก็โอ้ย ส่ำหมูดุด ส่ำหมูดุดเลยพวก อันเอาอันเสียมเขี่ยไปยังบ่ถอมือ
มันปวดแขน
เออ
มันปวดแขน
มันดอกหนึ่งอย่างมา
เนี่ย ห้วย มันย่อมเสียมมันปวดแขน
แม่น แต่เต็งก็จะแนวนั้นเลยเต็ง
นี่แล้ว
มาเบิ่งนี่นี่ มาเบิ่งแถวนั่นแหละ พ่อเห็นนั่นนี่ เห็นสี่ดอก
ซอยก็ซอยได้ บ่ซอยมันได้
สอได้ป่ะจ๊ะ มือเขาล่นไปเลย
มือเขาล่นแล้ว
ขึ้นแล้วเจ็บนะเว้ย
นั่นเด้ กระบอกกระแบก โห สำหาเขียนน้อยนะบ่
โอ้ย หาแล้ว
สำหาเขียนน้อย
คัดแขน
เอาก็เขียดน้อยแล้ว
คัดแขนก็เอามือแล้วขวดหา
ป้ารับประเทนได้อยู่เนี่ย ได้หลายดอกเลยได้เนี่ยป้า
เป็นหมออันนั้นออกเสีย
น่ะ
10 บาท 20 บาทเห็นบาทหนึ่ง
เด่น มันคู่เลยเนาะ อาโทบาท โหด สามขวดเขียดน้อยเลยบาท โอ้ย ขวดเขียดน้อยในหวยกับบ่ป้านบาท
โอ้ย มันคัดแขนไม่ เสียม
บาทนี่แหละ ก็ต้องถือบาทนี่เสียม เขาจะขวดดีกว่า
เขาจะเคลียร์แล้วก้มลายก็เจ็บแอวบาด
เอาสูตรใหม่ไปเลยเลย
เจ็บแอวแล้วก็ หาเสียมขวดแล้วบาด
โอ้ย นั่นมันเห็นเฉยได้แล้ว โอ้ย อ่ะเก็บมามับ มาได้มาได้ขวัดเขียดน้อยพี่น้องบัด บ่แม่นเด้อขัวเห็ด
โอ้ยมือขัว มือขวัดเลยนะบาด
แม่น บ่แม่นขัวเห็ดแล้วก็บ่แม่นขัวหอยบัด
บ่แล้ว
อันเด้เห็นเฉย อันเด้ ฮะ
หมอเก็บยังว่าหมอขวัด
น้อยก็พอแกงได้นี่ หรือว่าได้หลายกว่าแม่ต้าหรือบ่จักนี่ กดอยู่เก็บอยู่ไวๆอยู่เว้ย เบิ่งหั่น
หมอก็สิได้ชมหมอ
แม่น ปลาโท ได้หลายเลยเด้อ ขวัดอยู่ไวๆเลย น่ะ น่ะ แม่นมันต้องอยู่แถวนี้แหละเห็ดน่ะน่ะ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน โอ้ย พอแกงน่ะเนาะ โอ้ย แต่ว่าเห็ดปวกเห็ดปวก สัตว์เห็ดปวกบ่เห็นพอดอก บัดหมู่คือออกคือได้ เคยหลาก็บ่ได้ บ้านบ่มีก็ออกเลย แต่บ้านเฮานี่แหละยังบ่เห็น
ฝนตกแฮงสุดหาน้ำเป็นไห่เป็นคันทางหน้า
แม่น เด้พี่น้องเฮ็ดแม่ต้านะ อันนี้เฮ็ดข้างอันหักข้างขี้ เมื่อมายายต้มในเฮ็ดนะมีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่ได้แหละ สิเมื่อแกงใส่น้ำละลาย ฉันบอกพอกันกินได้เลย ต้องใส่น้ำละลาย ไป กาของป้าโอ้ป้าคือได้หลายใช่ปะ โอ้ป้าได้หลาย
คือขี้ซี
ได้หลายกว่าเฮาอีกเด้อป้าน่ะ
<laughs> สบายดีพี่น้อง
นี่เฮา
ตาบ่เห็นหู เบิ่ง
น่ะ
เออลื่นกันไก่จุด
ตาบ่เห็นหุ่งเลยเฮ็ดหลาย ตาบ่เห็นหุ่งนั่นน่ะ
เที่ยวมากับพ่อแห้งเลย
เอาบ่ถือบ่
ไปบ่พุ่นน่ะเมื่อบ่
ไปเมื่อสะไปเมื่อแล้วสิเป็นลมเลย สิได้ หากินหาอยากบ่อึด
มาแต่เช้ามาทำแล้วได้เมื่อแล้ว
แม่น
เติบเติบถึงได้เป็นสองสามลัก
สิไปหนับช่องช้ำรัก หารักใต้โต๊ะล่ะ ก่อนไปนะ
เจ็บปาตีนเจ็บอย่างเดียว
โหด <laughs> เจ็บผาตีนยามจนบ่อยากหอดเราสันเอื่อยวะ กันไปแต่เช้า อันนี้บ่ตาคิดว่าเมาเฮ็ดปวกเลยนี่นะ ยังบ่ได้กลับเลย9 โมง กันไปหากินแต่เช้า มาได้นะไก่นี่เห็ดพอกัน
ไปมันก็จะไป
ฮะ คือสิได้บ่ ไปเมื่อนำกันพี่น้องเอ้ย มาหอดเฮือนนะพี่น้อง หลังแล้วมีแต่ดอกงามๆพี่น้องเอ้ย ร้านไผ่ว่าสิซื้อเฮ็ดให้ แม่ย่าว่าซั่น สิผากเฮ็ดให้แม่ย่าซื้อแล้วสิผาก แล้วก็จะฝากมาให้ว่าซั่น สิให้ตี้พุ่งกินพุ่นน่ะ เฮ็ดกระทังหนึ่งว่าซั่นตี้พุ่งกินแล้วแม่เอ้ยว่าซั่น หนึ่งกระตู้ไว้กินยามนาน้ำว่าซั่น ร้านไผ่ นั่งหมกอยู่กรุงเทพ สิผากมานำเสี่ยวเพิ่น ให้แม่ยายตีพุ่งกินโลเดอร์ว่าซั่น แม่เพิ่นไปเก็บมือก่อนนั่นได้คอนกระสอบ เอามาจนบ่อยากหอดเฮือนแบก มันลายเฮ้ยไปทางใดก็ ลกหลอนไปทางใดก็ลกหลอนสะออนแล้วก็เก็บโป้งกระสอบไว้แล้วก็เก็บใส่กระตามาเทใส่ไปเก็บถ้ามาเทใส่รถ จนค่อนกระสอบ มาแหละ แบ่งขาย ขายก็มันถืกโลละ 50,000 ทางอาจารย์ แม่น บางหันต่อมาก็โลละ 30,000 ก็บ่มีคนซื้อ มันหลาย ไผก็ซื้อ ไผก็หาได้ ฝากลงไปให้พวกเพิ่นแน่ว่าซั่น นี่ก็เพิ่นว่า แล้วอันมื้อคันบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นฮอดว่าซั่น จำให้แม่ใหญ่ตีพุงกินโลดว่าซั่น เห็ดนะ ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดีสุขุสุขคน